Party Rock Album in stores July seventh, bitches.
I fucked up! If you're not drunk, ladies and gentlemen, uh-huh, get ready to get fucked up. Let's do it. Ha ha. Uh, L M F A O, you know it. Let John, yeah. All of the alcohol.
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับมอโพ
โพสนุกสนุกของคนมอชอ กับผมดิวมอโพครับ
และผมอ้าวมอโพครับผม
สำหรับหัวข้อในวันนี้เราจะไปถามเด็กมอชอว่า คุณคิดยังไงกับการทำศัลยกรรม และถ้าคุณได้ทำศัลยกรรม คุณจะทำส่วนไหนครับ คุณจะทำส่วนไหนครับ
ถ้าตอนนี้เป็นผมผมคงจะทำเส้นผมผมนะฮะ
ทำไมฮะ
มันสั้นมันสั้นมากเลยครับ
ไปตัดทำไมล่ะ
เอ้า
อ่าโอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์กันครับ ไปเลยครับ
อุ้ยอุ้ยพี่ไปทางไหน
ไปไป
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตกลงจะไปทางไหน
ลุงลังมาไป เราแยกกัน
โอเค
ครับ วันนี้เราก็มาอยู่ตรงโรงอาหารสังคมนะ เจอน้องสองคนสวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อนิ้งค่ะ
น้องนิ้งมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการทำศัลยกรรม
ก็ถ้าเกิดว่าทำแล้วเขามีความสุขก็น่าจะทำได้
แล้วน้องอยากทำไหมครับ
อยากทำจมูกค่ะถ้าทำได้
ครับ แล้วน้องครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อโจค่ะ
น้องคิดเห็นยังไง
ก็ถ้าทำแล้วสวยก็ดีค่ะ คนก็ชอบอะไรอย่างงี้
น้องอยากทำไหมครับ
อยากทำจมูกเหมือนกันค่ะ
แบบเราโค้งเราข้าง
ไม่เอาค่ะทำจมูกอย่างเดียวพอ <laughs> กลัวเจ็บ
ครับ ขอบคุณมากครับ มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการศัลยกรรมครับ
ก็สมัยนี้วัยรุ่นก็ทำกันเยอะนะคะ ก็คิดว่าไม่ร้ายแรงอะไร
ค่ะ ก็เหมือนมันก็ธรรมดาแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเราได้ทำเนี่ย เราอยากทำส่วนไหนมากที่สุดครับ
จมูก จมูกค่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็มันไม่มี
ตาดีกว่า โตโต
สี่ชั้น
สองพออ่ะใหญ่
มานั่งกับสองสาวน่ารักสองคนนะครับ ตอนนี้ขอถามชื่อแล้วกันครับผมชื่ออะไรครับ
เอิงเอยค่ะ ชื่อฟางค่ะ
พี่คิดยังไงกับการศัลยกรรมครับ
ถ้าศัลยกรรมแล้วสวยก็โอเค
แล้วถ้าเกิดว่าได้รับศัลยกรรมฟรีหนึ่งส่วนจะไปศัลยกรรมส่วนไหนก่อนครับ
ทำนมค่ะ
มั่นใจมากครับผมแล้ว
ทำจมูกค่ะ
ทำไมต้องเป็นจมูกและทำไมต้องเป็นหน้าอก
มันไม่มีอ่ะ
<laughs> สังเกตหน้าตาของเธอตอนตอบนะครับ มันไม่มีอ่ะนะครับผมขอบคุณมากครับ คิดยังไงกับการศัลยกรรมครับ
มันก็มีข้อดีข้อเสียนะคะ แบบว่าบางคนถ้าอาจจะแบบอยากให้ตัวเองดูดีขึ้นเนี้ยก็แบบไปศัลยกรรม แต่บางคนแบบมากเกินไปก็ทำให้แบบบางคนก็แบบหน้าจะเละได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเกิดพี่คิดว่าแบบส่วนไหนในร่างกายที่ฉันแบบไม่ไหวแล้วอ่ะฉันต้องทำศัลยกรรมอ่ะพี่จะทำส่วนไหนก่อนครับ
อ่าจมูกค่ะ
จมูก
กลัวทำแล้วเหมือนจมูกหมูอ่ะก็เลยไม่อยากทำ
ก็คงจมูกครับ
จมูก แล้วพี่ล่ะครับ
ก็คงจมูกเหมือนกันครับ
คือมาเซตเดียวกันครับผมขอบคุณมากครับ พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อไอซ์ค่ะ
ครับผมพี่ชื่ออะไร
แอมค่ะ
พี่คิดยังไงการศัลยกรรมครับ
ธรรมดา
ธรรมดา แล้วพี่คิดยังไงกับการศัลยกรรมครับ
ก็ธรรมดานะมันเป็นเรื่องส่วนตัว ถ้าเขาแบบไม่พอใจหน้าตาใช่เปล่าก็ศัลยกรรมให้สวยขึ้นอะไรอย่างนี้แต่ถ้าเขาแบบโอเคพอใจในสิ่งที่มีอยู่แล้วก็จบไปอย่างเงี้ยค่ะ
ไปเซอร์อาแล้วครับถ้าพี่ได้ศัลยกรรมขึ้นมามีโอกาสได้ศัลยกรรมพี่จะทำส่วนไหนก่อนเป็นส่วนแรกครับ
ไม่ทำค่ะไม่รู้อ่ะ
มันน่ารักอยู่แล้วอ่ะน่ารักอยู่แล้วเราไม่ทำอ่ะแล้วพี่ล่ะครับ
เสริมดั้งอ่ะอยากอยากทำจมูกค่ะ
ส่วนเนี้ยมาแรงมากครับผมขอบคุณมากครับ
เป็นเรื่องปกติค่ะทำแล้วสวยก็ดีค่ะ
แล้วอยากทำหรือเปล่าอยากทำส่วนไหนไหมครับถ้าได้ทำเนี่ย
อยากทำจมูก
จมูกอย่างเดียวเองเหรอ
แล้วก็ดูดไขมัน
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ก็มันแล้วแต่คนนะครับอยู่ที่ใจแต่สำหรับผมแล้วไม่ได้ดูคนที่หน้าตาดูที่หัวใจ
หล่อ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 แล้วสมมติว่าถ้าพี่ได้ทำเนี่ยอยากทำส่วนไหนที่สุดครับ
คิดไม่ออกครับเพราะมันดีอยู่ทุกส่วนแล้วครับ
อ๋อ
รอรอครับรอแล้วไม่คิดไม่ออกเหมือนกันครับใจดีกว่าครับ
ก็ถ้าใครทำแล้วแบบสวยอะไรอย่างเงี้ยดูมั่นใจขึ้นก็ปล่อยให้เขาทำไปถ้าเขาแบบไม่กลัวเจ็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วถ้าน้องได้ทำนี่น้องอยากทำส่วนไหนไหม
ไปลดน้ำหนักมั้งคะผ่าตัดเอาไขมันออกมั้งคะ
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับครับชื่ออะไรครับ
ชื่อแนวค่ะ
มอโพมีคำถามว่าคิดยังไงเกี่ยวกับการศัลยกรรมครับ
ก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะถ้ามีตังก็ทำไปเถอะค่ะ ทำแล้วสวยก็ทำไปเถอะค่ะ
แล้วนี้มีตังค์ไหม
ก็มีค่ะแต่ไม่อยากทำสวยอยู่แล้ว
อ๋อคือไม่อยากทำแต่ถ้าสมมติได้ทำจริงๆอยากทำส่วนไหน
อยากทำส่วนไหนล่ะคะทำทั้งหน้าทำทั้งหน้าแหละค่ะ <laughs> ก็ทำให้มันดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
มีมีเน้นไหมคิ้วจมูกปาก
อ๋อทำสามนอค่ะหน้านมน่องหน้านมน่อง
เยี่ยมครับเยี่ยมครับขอบคุณมากครับ
คิดยังไงกับการศัลยกรรมครับ
ก็ไม่ได้ต่อต้านนะคะถ้าทำออกมาแล้วสวยก็โอเค
แล้วถ้าเกิดว่าพี่ได้สิทธิพิเศษในการทำศัลยกรรมขึ้นมาพี่จะทำศัลยกรรมในส่วนไหนเป็นส่วนแรกในร่างกายครับ
ทำจมูกมั้งคะมันแบนไป <laughs> มันเป็นส่วนโดดเด่นที่กินกินพื้นที่ปริมาณมากอยู่ตรงกลางใบหน้าอย่างเงี้ยค่ะต้องต้องเข้าใจนิดนึงอะค่ะว่ามันไม่มี
ผมก็เข้าใจครับเพราะผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่มีครับครับผมขอบคุณมากครับ
ผมก็ชอบแบบธรรมชาติมากกว่าอะไรประมาณนี้ครับทำจะดีไหมไม่ไม่ทำดีไหมก็แล้วแต่คนนะครับ
ในวันนี้เราต้องทำศัลยกรรมอ่ะเราจะทำส่วนไหนเป็นส่วนแรกครับผม
ถ้าผมจะทำก็คือทำในส่วนที่คนอื่นไม่ค่อยสังเกตนะครับ
อย่างเช่นติ่งหูอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
อาจจะครับอาจจะอย่างนั้นก็ได้
สมสมมติถ้าเกิดมันเป็นติ่งหูอ่ะมันจะช่วยเรายังไงครับ
แม่ดึงหูได้ง่ายแม่ดึงหูได้ง่ายขึ้นมั้งครับ
แม่ดึงหูได้ง่ายขึ้นนึกภาพแล้วเห็นภาพอะผมเห็นภาพจริงๆขอบคุณมากครับ
มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการศัลยกรรมครับ
ผมว่าเป็นเรื่องเฉยๆนะครับ คือเขาไม่ได้ทำบนหัวใครใช่ไหมครับ
โอ้สุดยอดอะแล้วสมมุติว่าถ้าได้ทำศัลยกรรมเนี่ยอยากทำส่วนไหนที่สุดในตัวเอง
อันนี้เพื่อนบอกว่าให้ไปทำศัลยกรรมปากครับเอาน้องหมาออกเอาน้องหมาออก
เยอะมีเป็นคอกเลยใช่ไหมงั้น
โอ้เป็นฟาร์มเลยเนี่ย
ฟาร์มขอบคุณมากครับ
ก็รู้สึกเฉยๆนะคะ
แล้วถ้าได้ทำอ่ะอยากทำส่วนไหนของร่างกายตัวเองที่สุด
จมูกค่ะเพราะว่าไม่มีดั้งค่ะ
เอ่อน้องอยากทำศัลยกรรมเนี่ยอยากทำส่วนไหนมากที่สุดครับ
ไม่อยากทำไม่อยากทำไม่อยากทำ
ทำไมอ่ะ
พอใจได้แล้วที่ตนมีค่ะ
เออน้องคิดเห็นยังไงกับศัลยกรรมอะไรกันเนี่ย
สวยก็โอเคอะค่ะ
ถ้าเขาอยากทำแล้วเขาคิดว่าเขาเขาดูดีเขารู้สึกสบายใจก็ดีอะค่ะ
แต่เราไม่อยากทำ
ไม่อยากทำ
ครับขอบคุณมากครับ
ชื่อเบียร์ครับคณะวิจิตรศิลป์ครับปริญญาโทปีหนึ่งครับ
พี่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการศัลยกรรมครับ
เป็นแฟชั่นอย่างหนึ่งมั้งฮะก็สมัยนี้คนผู้หญิงก็นิยมที่จะทำเยอะแยะมากมาย
แล้วสมมุติว่าถ้าพี่ได้ทำเนี่ยพี่จะทำส่วนไหนในร่างกายครับ
ทำปากครับปากห้อย
ขอบคุณมากครับ
ผมมองมันเป็นค่ากลางอะครับที่ใครจะตัดสินใจก็ได้ในเมื่อเราไม่ติดอยู่กับระบบหรือวัฒนธรรมความเป็นประเพณีมาตีกรอบแล้วว่าเราต้องคิดหรือวิจารณ์มันในแง่ของความเป็นไทยครับ ผมว่ามันก็เป็นสิทธิส่วนหนึ่งที่เราจะเลือกเลือกได้เองว่าเราจะทำอะไร
ลึกซึ้งมากแล้วสมมุติว่าถ้าพี่ได้ทำเนี่ยพี่อยากทำส่วนไหนของตัวเองที่สุดครับ
ถ้าเลือกทำได้ผมก็เลือกที่จะไม่ทำ
นี่ว่า perfect อยู่แล้ว
มันพอใจครับ
พอใจในสิ่งที่มี
ใช่ครับ
โอ้ครับขอบคุณมากครับ
เธอเธอผู้นี้คืออนาคตและความหวังของประเทศชาติครับผมคิดยังไงกับการศัลยกรรมครับ
ก็ดีค่ะรู้สึกว่ามันศัลยกรรมแล้วสวยขึ้นหรือเปล่านะคะ
แล้วถ้าเกิดว่ามีโอกาสละได้ศัลยกรรมขึ้นมาพี่จะไปศัลยกรรมส่วนไหนเป็นส่วนแรกในร่างกายพี่
จมูกค่ะตัดปีกจมูกออกค่ะเพราะเหมือนโน้ตอุดมค่ะ ค่ะ
พี่คิดยังไงกับการศัลยกรรมครับ
ก็คิดว่าถ้าอยากสวยก็ทำอะค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าได้สิทธิพิเศษฟรีคือทำศัลยกรรมส่วนไหนก็ได้ร่างกายพี่จะทำส่วนไหนก่อนเป็นส่วนแรกครับ
ไปเสริมดั้งอะค่ะ
คือพี่เขามีความไม่มั่นใจในเวลาหันข้างนะฮะ เกิดได้ศัลยกรรมพี่จะทำตรงไหน
ดั้ง
เป็นเพื่อนกันนะครับผมอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะขอบคุณครับ
ดีครับดีครับเทอมเทอมหน้าก็ไปทำ
ดีเลยครับถ้าเกิดเทอมหน้าจะไปทำเนี่ยจะศัลยกรรมส่วนไหนก่อนเป็นส่วนแรกครับ
จมูกจมูกก่อน
จมูกกล้องแล้วครับ
จมูกเหมือนกันครับว่าจมูกใหญ่ maybe ประมาณนั้นครับ
เฉยๆค่ะแล้วแต่คนชอบแล้วแต่มุมมองของคนค่ะ
ทำศัลยกรรมสักหนึ่งส่วนในร่างกายพี่จะเอาส่วนไหนก่อนเป็นส่วนแรกครับ
อยากเพิ่มความสูงอะค่ะ
ความสูง
ค่ะ
ครับถ้าเกิดว่าพี่ได้โอกาสศัลยกรรมขึ้นมาพี่คิดว่าพี่จะทำศัลยกรรมส่วนไหนเป็นส่วนแรกครับ
ตาค่ะ
เพราะอะไรเพราะดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจไอ้ แล้วพี่ล่ะครับ
ตา
ทำไมต้องเป็นตา
ทำให้ตาอะไรก็ได้จากคนนี้ตาตาตาเล็กแล้วทำเป็นตาโต <laughs> นี่ตาโตทำตาเล็ก
นี่ตะกี้สังเกตไหมแอบจิกตาเพื่อนด้วย ขอบคุณมากครับ
ครับ
ชื่อปอนครับ
อยู่คณะอะไรครับ
เอออยู่วิทยาลัยสื่อครับ
อ๋อมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการศัลยกรรมครับ
ก็เดี๋ยวนี้สมัยนี้มันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรครับ แต่ถ้าไม่ทำก็จะดีที่สุดครับ
แล้วสมมติว่าถ้าทำได้เนี่ยอยากทำส่วนไหนที่สุดครับ
ความสูงครับ คิดว่าเตี้ยไปตอนนี้ครับ
อ๋อ
ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ถ้าเกิดว่าได้สิทธิในการศัลยกรรมขึ้นมาคิดว่าจะศัลยกรรมส่วนไหนเป็นส่วนแรกครับ เอาข้ามครับเดี๋ยวค่อยกลับมาตอบครับ
ทั้งหน้าเลยค่ะ
ครับ
ทั้งหน้า เหมือนกันทั้งหน้า
ขอ
ขอทั้งตัวทั้งตัวเลยค่ะ
โอเคครับ
เขาไม่สวยแต่ไม่ต้องท
ทำไมทำไมต้องเป็นหน้า
ำก็คนอื่นเขามองหน้าก่อนใช่ไหม
ก็มันดูแย่ที่สุดแล้วค่ะ
อุ้ย
อุ้ยรถม่วงมา
โอเคครับผมขอบคุณมากครับ แล้ว
วันนี้มอโพจะถามว่าคุณคิดยังไงกับการศัลยกรรมครับ
ผมว่ามันเหมือนกับการหลอกลวงผู้บริโภคครับมันไม่ถูกต้องเท่าไหร่คือคุณเข้าใจไหมว่าแบบสมมติหน้าปลวกปลวกมาเงี้ยอะจะทำเป็นนางฟ้ามันมันไม่ถูกไงข้างในมันเป็นยังไงดั้งเดิมมันเป็นยังไงเรารู้ไงฮะถ้าจะทำนะผมว่าเรื่องของจิตใจดีกว่า
ครับผมผมไม่เห็นด้วยครับผมว่ามันก็ดีนะฮะมีส่วนดีนะถ้าเปลี่ยนจากไอ้แบบว่าหน้าไม่ไหวใจซามนะถ้าเปลี่ยนเป็นหน้าใสๆใจงามๆก็จะดีขึ้นนะต้องเปลี่ยนทั้งข้างนอกและข้างในพร้อมกัน
ถ้าคุณศัลยกรรมคุณอยากทำส่วนไหนมากที่สุดครับ
ไม่ทำได้ไหมผมพอใจไงพอใจ
ขอเป็นต่อตัดต่อพันธุกรรมอะไร ยืดๆหน่อยนะก็ดีฮะ
ครับชื่ออะไรครับ
ชื่อสวัสดีกล้องไหมครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับชื่ออะไร
ชื่อชื่อเติร์ฟครับ
อ๋อมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการศัลยกรรมครับ
ผมว่ามันก็ดีนะครับจะทำให้เรารู้สึกมั่นใจในตัวเองแล้วก็กล้ากล้าที่จะเผชิญโลกแห่งความจริงครับถ้าแบบไม่หล่อนี่อยากอยู่แต่บ้านนะครับ
เอาสมมติถ้าได้ทำเนี่ยอยากทำส่วนไหนที่สุดครับ
ถ้าศัลยกรรมนี้ต้อง <coughs> ตูดครับ
ตูดทำไมตูดมีอะไร
ครับ ได้เรียนรู้มาว่าที่เมืองนอกเขาชอบผู้ชายที่ตูดงอนๆนะครับอยากตูดงอนจะได้เซ็กซี่ครับครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับน้องคิดยังไงเกี่ยวกับการศัลยกรรม
มันมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวนะครับของคนที่จะทำเนาะแล้วก็บางคนที่ยังไม่แบบพอใจในหน้าตาของตัวเองอ่าครับผม
แล้วสมมุติถ้าน้องได้ทำเนี่ยน้องอยากทำส่วนไหนมากที่สุด
โดยส่วนตัวผมคิดว่าการศัลยกรรมเนี่ยไม่ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับจิตใจสำคัญกว่า
โอ้โคตรเจ๋งคือสรุปคือไม่อยากทำ
เออถ้ามีโอกาสได้ทำจริงๆก็ผมว่าศัลยกรรมหัวใจหัวใจเดียวครับเพราะว่า ถึงหน้าตาจะดียังไงแต่เราก็ยังต้องการหัวใจที่แข็งแรงครับ
เนี่ยสุดยอดนะเยี่ยมครับเออ
พี่ดิว
เอ้ามาทำอะไรข้างบนน่ะ เฮ้ยมันไกลไหมป่ะลงมาดินี่มาคุยกันหน่อย
เดี๋ยวผมลงไปหาพี่ข้างล่างแป๊บนึง
เอออุ้ย มาไงเนี่ย
สุดยอดในความเร็วต้องผมแล้วครับพี่
โอ้เออแล้วสัมภาษณ์มาเป็นไงบ้างครับ
ทุกคนครับทุกคำตอบดู create มากครับผมและของพี่อ่ะ
ก็ดีนะมีคนแบบเห็นด้วยไม่เห็นด้วยต่างๆกันไปเนาะ
ใช่เพราะว่าแต่ละคนหลากหลายความคิดเห็น
เนาะบางคนก็อยากทำบางคนไม่อยากทำเนาะ
ใช่หลายคนเขามั่นใจในหน้าตาอยู่แล้วด้วยนี่ก็เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งของชาวมชครับผม
แล้วคุณล่ะอยากทำศัลยกรรมส่วนไหนเข้ามาร่วมโหวตกันได้ที่ แล้วเจอกันนะครับ
magazine masscomm นะครับอย่าลืมซื้อนะครับเล่มละห้าสิบบาทนะฮะตีมกากนะฮะอยากรู้อะไรกากๆนะครับรีบซื้อเลยนะฮะออกประมาณกลางเดือนนะฮะรออีกสองอาทิตย์
ปกครับคนกาก